สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ Khawnorkna ชวนพี่ๆน้องๆทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะ มาเดินด้วยกันกับพี่น้อง ดูบางบ้านสิคะ ไฟก็ยังไม่ตอดเลยตอนคริสต์มาสนะคะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดูกลางวันกันเยอะแล้ว มาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันมั่งกับพี่น้อง นี่ อย่างนี้เลยค่ะ ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็6 โมงยังไม่ถึง6 โมงเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่บ้านนี้ ตอนนี้ก็5:50ค่ะ 5:50 นาที มืดตื้อ มีแต่แสงไฟเห็นไหมคะพี่น้อง เห็นแต่แสงไฟ นี่เดินออกมาใกล้บ้านนี่แหละ ไม่ไกลหรอก ประมาณตอนนี้ก็อีกประมาณ300 เมตรอยู่อีกค่ะ เดินมาในซอยเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ในซอยใกล้ๆบ้านเนี่ยอย่างเงี้ย มืดไปหมด ที่นี่เวลาหน้าหนาวมันจะมืดเร็วกว่าพี่น้องค่ะ นี่บ้านสีขาวนี้ก็สวยนะ บ้านหลังสีขาวค่ะพี่น้อง ก็สวยนะบ้านนี้นะ บ้านหลังใหญ่ๆดูสิ ฝั่งนี้ ใกล้ๆบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ใครเดินก็มองไม่ค่อยเห็น นั่นคนเดินนะไม่ใช่ผีนะ <laughs> ใส่เสื้อ ตรงนี้ก็ด้านหลังซูเปอร์มาร์ท แต่ไปฝั่งโน้นถนนฝั่งโน้นก็เป็นถนนข้างบ้าน Khawnorkna ไงคะ อันนี้เดินมาถนนข้างหลังค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละบรรยากาศอย่างนี้ค่ะ กลางคืนที่เนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง นี่ บ้านก็มีสิงโตอยู่หน้าบ้าน สิงโต ไฟเขาก็สวยนะกลางคืนนะ บ้าน มืดมืดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนี้บางคนเขาก็บอกว่า พอมืดแล้วก็กลัวไม่อยากออกมาเดิน ยังไงรู้ไหมคะพี่น้องคะ ที่ยุโรปเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ หลังจาก10 ปี 15 ปีหลังๆเนี่ยมันไม่เหมือน มันไม่ เหมือนเมื่อก่อน มันรู้สึกว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยปลอดภัยค่ะพี่น้องยังไงรู้ไหมคะเพราะว่าคนลี้ภัยอะเยอะ ดูบ้านสวย ยิ่งนั่นอีกยิ่งเกิดสงครามยูเครนอะไรอย่างเงี้ยนะ คนลี้ภัยจากยูเครนนะ มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้องค่ะตั้งล้านกว่าคนน่ะ แล้วพี่น้องทราบไหมคะ รัฐบาลจัดให้เขานะ อยู่บ้านดีๆนะให้เงินเดือนนะให้เงินเดือนเดือนละเกือบ 3,000 ยูโร แต่พวกเราอะเหมือน Khawnorkna อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ Khawnorkna อย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นผู้ลี้ภัยอะนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจ่ายภาษีกันทำงานเท่าไหร่ก็จ่ายภาษีหมด คนเนเธอร์แลนด์บางคนเขาก็โกรธนะเพราะว่าเขาบอกว่าพอจ่ายแล้วเอาไปให้คนพวกนี้แหละ หมดเอาไปเจือจุนคนพวกนี้หมดอะพี่น้องค่ะ คนเนเธอร์แลนด์เขาก็โกรธไง เขาโกรธ ไม่มีใครชอบหรอกค่ะ Khawnorkna เขาไม่ชอบค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเราทำงานเนาะ ก็ เอาไปให้ผู้ลี้ภัย คนลี้ภัยอ่ะเลี้ยงดูอย่างดี เช่า โรงแรมให้นอนเลยนะรัฐบาลอ่ะเช่าโรงแรมให้นอนพอเข้ามาหรือว่าไปอยู่บน เรือนำเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเช่า แบบเรือนำเที่ยวที่จอดอยู่ แล้วเช่าให้ผู้ลี้ภัยขึ้นไปนอนเลยอะค่ะพี่น้องค่ะ ดูที่มันหรูหราขนาดไหนซึ่งคนเนเธอร์แลนด์ ก็โกรธอะค่ะพี่น้องก็ เหมือนกันทุกประเทศแหละแถว สแกนดิเนเวียก็เยอะนะ Khawnorkna หานอะ เยอะ มากันอะคนลี้ภัยอะพี่น้อง นั่นแหละแล้ว พวกเราที่อยู่ก็ไม่รู้สึกว่า มันปลอดภัยเพราะว่าคนมาจาก หลายเชื้อชาติค่ะพี่น้อง ดูสิสวยนะพูดถึงนะแสงสีกลางคืนนะบ้านเขานะ อุ้ย <laughs> มีหมาด้วยค่ะพี่น้อง น้องหมานั้นมันเห่า <laughs> บ้าน อย่างนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย บรรยากาศตอนยังไม่ดึกเลยนี่6 โมงตอนนี้6 โมง ยังไม่ดึก อย่างนี้แหละค่ะ ตอนเย็นๆดูสิบ้านก็หลังใหญ่ๆอะพี่น้อง น้องหมา เดินดูคุยไปเนาะ ก็มาเดินอากาศบริสุทธิ์อากาศสดหน่อยนึงวันนี้ Khawnorkna ไม่ไปฟิตเนสกับพี่น้องค่ะ บ้านหลังใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ไฟสวยนะพูดถึงนะ บ้านหลังใหญ่ๆค่ะ Khawnorkna ก็เดินมาถนนอีกฝั่งนี้แล้วค่ะ ฝั่งที่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นถนนสายหลัก ที่ออกจากแถวบ้าน Khawnorkna นั่นแหละ ถนนสายใหญ่ บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะพี่น้องค่ะ ไฟแสงสีอย่างนี้แหละ มืดตื้อไปหมดเลย อพาร์ตเมนต์7ชั้นตรงนี้ไม่ไกลจากบ้าน Khawnorkna แล้วแหละพี่น้องค่ะ ก็ประมาณ800 เมตรแล้วค่ะ เดินสบายค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมมันจะมีทางจักรยานนี่ นี่ทางจักรยาน สีแดง ฟุตบาท ที่ Khawnorkna เดิน แล้วก็มีหญ้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็นคลอง เป็นคูใหญ่ๆ นั่นคูน้ำนั้น ก็ลึกนะ ถึงเอวนะคะพี่น้อง ถึงเอว มีคูน้ำ มีหญ้าหน่อยหนึ่ง สนามหญ้าข้างๆคูน้ำ ฟุตบาท แล้วก็ทางจักรยาน แล้วก็ทางรถไปกลับค่ะ จักรยานไปแล้ว เห็นไหมคะ บ้านคน นี่แหละพี่น้องบรรยากาศแถวบ้านอย่างนี้เลยค่ะ ก่อนจะถึงบ้านคนเห็นไหมทางนี้ มันจะมีคูน้ำก่อน แล้วมีประตูเข้าบ้านเขาเห็นไหมคะ ประตูสีเขียว ร้านจักรยานซูเปอร์มาร์เก็ต ลีเดล ซูเปอร์มาร์เก็ตลีเดล ไม่ไกลจากบ้าน Khawnorkna 200 เมตร เดี๋ยวเราก็ ไปฝั่งหนึ่งกับพี่น้องฝั่งขวามือ Khawnorkna โน่นฝั่งโน้น ไปบ้านกันค่ะ ยังไม่ถึงอีก 200 เมตรค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแล้ว ตึกของบ้าน Khawnorkna ค่ะพี่น้องตอนกลางคืน แสงสีอย่างนี้เลยค่ะ ตึกไม่สูงที่ Khawnorkna อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ 3 ชั้น มีชั้นติดดินแล้วชั้นตรงกลาง แล้วก็ ชั้นบนสุดค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ ก็สำหรับคลิปป่าเดินดูแสงสีตอนค่ำมืดตอนกลางคืน แถวแถวบ้าน ก็ Khawnorkna ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง มาถึงบ้านนี่อยากให้ดูตึก ที่ Khawnorkna อยู่นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ตึกครึ่งวงกลมค่ะพี่น้อง โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมแล้วก็ติดตามช่อง Khawnorkna Netherlands นะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ